อันนี้ของใคร
ก็ของพี่ดิ
ของพี่เหรอ เอาลงลังเลย
เอาทำไมอ่ะ
เก่ามาก
เก่าก็มันไม่อยู่
แล้วเดี๋ยวไอ้พวก
อะไรอะหยองทำไมกล่องใหญ่อย่างเงี้ย
ของใช้ส่วนตัวผมฮะพี่แจ๊ค อ๋อ ไหนๆก็จะปิดค่ายแล้วก็เลยว่า จะเอาไปไว้ที่บ้านแม่ฮะ
น้อยน้อยไอ้ยองเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะของใช้ส่วนตัวมึงเหรอ
เออ
นี่ก็กีตาร์กู นี่ก็รูปพ่อกู
กูมีความผูกพันกับของใช้พวกนี้อีกอย่างกูก็ ใช้ด้วย
มึงผูกพันกับพ่อกูเนี่ยนะเนี่ย
อ๋อคือกูชอบยืนดูรูปพ่อมึงตอนที่กูคิดถึงป๋า
เฮ้ยโอ้โหเงาอีกแล้ว นี่ มึงเอาเกงในกูทำอะไร
กูเคยใช้ด้วย
ไอ้หยองมึงไม่ต้องเลยนี่ของมึงเนี่ยมีอยู่แค่สองชิ้นนี่
อะไรวะ
ตุ๊กตาที่ก๊อฟให้มาเอาไปเลยปะเอาไปเลยแล้วก็นี่หวี
โอ้เฮ้ยลืมสนิทเลยอะ โอ้เฮ้ยผมยุ่งหรือเปล่าวะเนี่ย
อย่ามาพี่หยองทรงนี้พี่หยองใช้หวีด้วยเหรอคะ
หวีใช้ใช้สิ ยุ่งหรือเปล่า ส่วนตุ๊กตาเนี่ยไอ้ก๊อฟให้มาใช่ป่ะไม่เอาอะคืนไปเสนียด
เฮ้ยทุกคนมานี่เร็วข่าวก๊อฟข่าวก๊อฟก๊อฟหาพี่ก๊อฟเหรอข่าวก๊อฟ
วันนี้ค่าย World Music ได้ยกเลิกแผนการออกซิงเกิลใหม่ รักหรือเปล่าเวอร์ชันโอลิมปิกของก๊อฟเดอะสกายออกไปอย่างไม่มีกำหนด เนื่องจากมีข่าวลือว่าก๊อฟทะเลาะกับค่ายและหนีไป เรื่องจริงจะเป็นอย่างไร ต้องไปติดตามชมจากเทปสัมภาษณ์โปรดิวเซอร์ของก๊อฟค่ะ
เอ่อที่มีข่าวว่าน้องก๊อฟอะค่ะก๊อฟเดอะสกายทะเลาะกับค่ายแล้วก็หนีไปเนี่ยเรื่องราวเป็นมาไงอะคะพี่ ช่วยแถลงนะคะพี่
เรื่องทั้งหมดน่ะเป็นแค่ข่าวลือใครบอกกันว่าน้องก๊อฟเนี่ยทะเลาะกับค่ายแล้วก็หนีไปไม่เป็นความจริงเลยความจริงก็คือน้องก๊อฟเนี่ยตอนนี้นอนซมป่วยหนักมากๆอยู่ที่โรงพยาบาลจ้า
ก๊อฟหายไปจริงๆใช่ไหมคะ
น้องก๊อฟเพิ่งโทรมาเลยจ้าบอกว่าขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะแล้วก๊อฟฝากมาบอกอีกว่าถ้าเกิดคิดถึงก๊อฟเนี่ยให้ดาวน์โหลดลิงโทนของก๊อฟเยอะๆเอาไปเป็นเสียงเรียกเข้านะจ๊ะจะได้หายคิดถึงกัน
อยากรู้จังเลยว่าตกลงมันเป็นยังไงกันแน่ก๊อฟก๊อฟหายไปหรือว่าไม่สบาย
อ๋อพี่แจ๊คคะก๊อฟอะเขาหนีไปค่ะเขาบอกหนูก่อนที่เขาจะหนีไป
จริงเหรอ เฮ้ยพี่ไม่ยอมพี่ไม่ยอมป๊อปไปตามหาก๊อฟกันเถอะป่านนี้ก๊อฟเป็นยังไงไม่รู้อ่ะนี่ดมสิกลิ่นก๊อฟไปทางไหนไม่ใช่หมาซะหน่อย แต่ก็ได้กลิ่น ไปทางไหนเร็วเร็วเร็ว ไหนเร็วเร็วสิป๊อปโอ้ยอะก๊อฟอยู่ไหน
สมน้ำหน้ามันเห็นไหมเวรกรรมตามสนองมันแล้วเว้ยตอนนี้เนี่ยก็เป็นหมาข้างถนนที่หนีหัวซุกหัวซุน
นี่นายโฟกนายเลิกว่าก๊อฟได้แล้วก๊อฟเขาสำนึกผิดแล้วนะ
รู้ได้ไงว่าเขาสำนึกผิด
ใช่
ก็เออ อ๋อก็ก็ก็นี่ไงเขาเขาฝากซีดีไว้แทนคำขอโทษน่ะ
ฝากซีดีเอาไว้
อืม
แล้วนี่คุณไปเจอมันตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าไม่ได้ไปเจอพอดีว่าเออกอฟเขาฝากซีดีไว้บนเคาน์เตอร์พยาบาลน่ะ อืมอ่ะนี่นะเอาไปสิซีดีเดี๋ยวพี่อ้อไปก่อนนะ
เฮ้ยเพียงอเพียงอแล้วซีดีอะไรเนี่ย อะไรวะ
เฮ้ยพวกพวกพวก พวกเรา งานเข้าอ่ะ ทำไงดี
เอ้า งานเข้าแล้วมึงกดทิ้งทำไมไม่รับสายใครโทรมาวะ
ก็พี่ตุ้งอะฮะตุ้งอะไรวะ พี่ตุ้งเนี่ยคนในวงการจะเรียกว่าตุ้งอ่านขาดเขาเนี่ยเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลมากมองทุกอย่างทะลุปรุโปร่งเขาเป็นเจ้าของค่ายเวิร์มิวสิกอะไอ้ค่ายที่มันฟ้องค่ายเราอะ
อ้าว
เออ อ้าวเฮ้ย พี่ตุ้งโทรมาอีกแล้ววะ
เฮ้ยรับสายดิ
รับรับเหรอ
คุยดิเออ
ฮัลโหล ครับครับ ครับ ครับ
เฮ้ยเขาว่าไงวะ
พี่เขาจะมาที่นี่วะ นี่เป็นเพื่อนผมครับคนนั้นชื่อโฟกฮะพี่แล้วก็นี่ทรงครับ
สองคนนี้พี่รู้จักอยู่แล้วนี่
อ้าวเหรอฮะ
ก็ค่ายเพลงพี่ฟ้องค่ายเพลงเขาอะ
อ๋อ
ใช่ครับ แล้วเด็กของพี่เนี่ย ก็มาขโมยเพลงพวกผมไปด้วย แล้วพี่มีหน้ามาเจอพวกผมอีกเหรอ
ชอบชอบ มีอารมณ์ มีอารมณ์ ชอบมากการเป็นหนุ่มต้องอย่างนี้ เด็ดเดียวเล่าร้อนไฟลุกท่วมตัวเลยใช่ไหมเนี่ย แต่วันนี้พักไว้ก่อนนี้ วันนี้มาเพื่อจะอธิบายว่า ไอ้เจ้าก๊อฟอ่ะมันไม่ได้จงใจที่ขโมยเพลงพวกเรานะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า
ผมบอกพี่ออสเข้าไปแล้วอะครับว่าเพลงรักหรือเปล่าเนี่ยเป็นของคนอื่น แต่เขาก็ไม่สนใจอะครับ ยังไงเขาจะให้มาเป็นเพลงผมให้ได้ เขาบอกว่า
เขาบอกว่า ถ้าจะออกอัลบั้มก็ต้องร้องเพลงนี้
ใช่ครับไม่งั้น
ไม่งั้นก็ไม่ต้องออกอัลบั้ม
ใช่ครับ แล้วเขาก็ยังบอกผมอีกครับว่าเขาจะไปซื้อเพลงนี้มากับพวก The Rhythm อะครับ แต่ว่า
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ซื้อ
ใช่ครับ
ต้นเหตุก็มาจากเจ้าโปรดิวเซอร์ออสนั่นแหละทำให้ ก๊อฟก็ซวย เจ้าของเพลงเขาก็เกลียดเรา
ใช่ครับ ผมก็เลยอยาก
อยากจะอธิบายเขาเขาฟังแต่ไม่กล้าดูหน้าตาเราอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมก็ได้แต่
แต่ใจกุ้มใจ นี่นี่ถามจริงนอนไม่หลับด้วยป่ะเนี่ย
พี่ตุ้ง พี่ตุ้งนี่อ่านผมขาดจริงๆเลยนะครับ ถึงว่าใครๆก็เรียกพี่ว่า
ต้องอ่านขาด
ตุ้งเป็นหมอดูปะครับ
เกือบจะเป็นแล้ว ไอ้ก๊อฟเนี่ยนะมันไม่รู้เรื่องอะไรเลย แม้กระทั่งการฟ้องร้อง ไอ้ตัวต้นเหตุคือไอ้เจ้าออสโปรดิวเซอร์ แล้วตอนนี้นะ พี่ก็ ตัดสินใจไล่มันออกไปแล้ว
ไอ้ก๊อฟมันก็ไม่ได้ตั้งใจขโมยเพลงพวกเราจริงๆนี่หว่า ไม่น่าไปด่ามันเลยว่ะ
ด่ามันไม่เท่าไหร่นะเว้ยเผลอไปด่าพ่อมันตั้งหลายทีอ่ะสงสารพ่อมันว่ะ
ทีเนี้ยเข้าใจเรื่องทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะงั้นก็ฟังเพลงที่พี่ก๊อฟเขาแต่งให้ดีไหมคะเพราะว่าพี่ก๊อฟเขาตั้งใจจะมาขอโทษพวกพี่จริงๆนะคะ
เก็บคำขอโทษนี้ ไว้ให้เธอ เพื่อวันใดที่จะเจอฉันก็พร้อมและยินยอมจะยอมรับความผิดไว้ ทุกคืนวัน ฉันจะไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่านเพราะฉันเองที่ผิด ฉันที่ทำพลาดไป เพราะว่าใจ กลัว กลัวเธอจะทิ้ง กัน จุดอ่อนของฉัน ตรงที่หัวใจ ต่อไปนี้นะ จะไม่ยุ่งเลย หากมันทำให้เธอต้องกลุ้มใจ I need somebody เพื่อดีๆอย่างเธอ ฉันจะไม่ทำให้เสียใจ เชิญคุณลงทัน มันชา ที่ทำผิดมาต้องขออภัย ผิดไปแล้วผิดไปแล้วแต่ก็ยังยืนยันว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่แล้วแล้วมาฉันเสียใจ ขอโทษที่กวนใจเธอ
ตอนโห ที่ติ๊กที่ติ๊กขี่โรโต้ชีลิก
เราและนาย มีคนมีต้นไม้
โลโซโลโซ
มีสัตว์ป่า
เพลงกินใจมาก แต่ว่าไอ้ก๊อฟเนี่ยนะมันยังไม่ทิ้งคอนเซ็ปต์ไอ้ก๊อฟจอมก๊อปปี้เลยนะ เพลงกี่เพลงนะเมื่อกี้เนี่ยมันก๊อปเข้ามาก็ไม่รู้เนี่ย
เอาเถอะนะอย่างน้อยๆมันก็ขอโทษพวกเราแล้วว่าให้อภัยมันเถอะ
ก็ ก็ถือว่าหายหายกันไปกันแล้วกัน อ่ะตกลงเข้าใจนะเข้าใจนะแต่พี่จะต้องไม่ปวดหัวต้องมาอธิบายอะไรต่างๆแต่รู้ว่าเพลงนี้นะมันทำตั้งนานนะไม่รู้มันคนคิดยังไงไม่รู้มันกันออกมาจากใจมันเลยนะเนี่ยต้องขอโทษจริงๆนะตกลงตกลงเข้าใจนะเออเออดีใจมากที่
ขอบคุณมาก
สละเวลามาได้ดีใจ
ขอบคุณครับเฮียครับ
โอเคนะ โอเค